สวัสดีค่ะ ฉันชื่อออยค่ะ ฉันเป็นเด็กสาวต่างจังหวัดคนหนึ่ง ซึ่งก็มาตามหาความฝัน หลายๆคนก็คงเป็นเช่นกันนะคะ เพราะว่าใครๆก็อยากจะหลุดพ้นในความยากจนกันทั้งนั้น ต่างคนก็ต่างดิ้นรน ทำมาหากิน และก็ทำงานเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีกินมีใช้ และก็มีทุกๆอย่าง ถ้าเกิดว่าเรามีเงินแล้ว สามารถซื้อความสุขได้ทุกๆอย่าง ออยก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีความต้องการเช่นนั้น และตอนนี้ออยก็ได้เข้ามาเมืองหลวง และเมื่อออยได้เรียนหนังสือจบ ออยนั้นเรียนจบแค่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเองค่ะ อยากจะเรียนหนังสือต่อเหมือนกับเขา แต่ก็ไม่มีโอกาส เพราะว่าทางบ้านไม่ค่อยมี และก็ฐานะยากจนค่ะ ออยจึงตัดสินใจเข้าเมืองกรุง และก็มาหางานทำ และออยก็เห็นป้ายติดประกาศรับสมัครพนักงาน ออยจึงเดินเข้าไป แล้วก็เข้าไปสมัครงานนั้นทันที ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่างานที่เขาติดป้ายรับสมัครนั้นมันเป็นงานอะไร แต่ออยก็ไม่คิดอะไรมาก งานอะไรก็ช่าง ทำแล้วได้เงิน ออยก็ทำค่ะ และก็เป็นงานที่สุจริตด้วย สภาพตอนที่ออยเข้าเมืองหลวงใหม่ๆ แล้วก็เดินเข้าไปสมัครงาน ดูไม่ผิดเลยค่ะ เพราะว่าคนบ้านนอกก็ไม่รู้จักแต่งตัว และอีกอย่างก็ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าดีๆ ออยก็ใส่เสื้อยืดเก่าๆ แล้วก็กางเกงยีน เข้าไปสมัครงาน และก็โดนสายตาทุกคนนั้นมองมาเหมือนกับว่าออยเป็นตัวประหลาดแบบนั้นล่ะค่ะ งานที่ออยสมัครนั้นเป็นเด็กเสิร์ฟ ซึ่งก็เป็นร้านอาหารชื่อดังในย่านแห่งนี้ค่ะ และออยหันไปมองเด็กเสิร์ฟแต่ละคนนั้นมีแต่คนหน้าตาดีๆ และก็แต่งตัวดีๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ หันกลับมามองสภาพตัวเอง ออยก็ยังอายเช่นกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอายไม่กล้าเข้ามาเดินสมัคร ออยก็คงจะไม่ได้งาน และก็คงจะไม่มีวันนี้ค่ะ และออยตัดสินใจเดินเข้าไปสมัครโดยที่ไม่แคร์สายตาคนที่มองมา คนที่สัมภาษณ์งานนั้น ตอนแรกออยก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่า เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ เขาเป็นผู้ชายค่ะ มีอายุเยอะหน่อยนึง และคนแถวนี้เขาเรียกว่าเสี่ยเป๊กค่ะ เสี่ยเป๊กนั้นมีธุรกิจหลายอย่าง รวมทั้งร้านอาหารแห่งนี้ด้วยค่ะ ร้านอาหารแห่งนี้เป็นกึ่งคาราโอเกะนะคะ นักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็นชาวต่างชาติ และก็คนที่มีเงินกันทั้งนั้นค่ะ และก็เด็กเสิร์ฟนั้นก็ได้ทิปดีๆกันทั้งนั้น เพราะว่าลูกค้าร้านอาหารแห่งนี้มีแต่คนเปย์หนักๆกันทั้งนั้นเลยค่ะ และออยก็ถูกเรียกสัมภาษณ์ สัมภาษณ์ได้ไม่กี่คำ และเสี่ยเป๊กก็ทำท่าเหมือนว่าไม่อยากจะรับออยทำงาน ออยจึงตัดสินใจ พูดกับเสี่ยว่า อยากจะให้ออยทำอะไร ออยยินดีทำทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นล้างห้องน้ำ ล้างถ้วยล้างชาม ขัดโน่นขัดนี่ หรือว่าให้ไปทำงานอะไร ก็ออยก็ยอมรับค่ะ ขอแต่ว่าให้ทำงานที่นี่เถอะนะคะ เพราะออยนั้นอยากจะทำงานที่นี่เหลือเกินค่ะ และอีกอย่างออยก็อยากจะมีเงินส่งไปกับทางบ้านค่ะ ตอนแรกเสี่ยนั้นทำท่าไม่อยากจะรับออยค่ะ แต่ทำยังไงไม่รู้ อาจจะทนความตื้อของออยไม่ได้ จึงตัดสินใจรับออยทำงาน และวันรุ่งขึ้น ออยก็แต่งตัวเข้าทำงานค่ะ ซึ่งเป็นชุดฟอร์มของร้านอาหารแห่งนี้ และออยก็ได้มารู้จักพี่ที่ทำงานที่นี่จะดีกันทุกคนค่ะ และก็รู้จักพี่สาวคนหนึ่ง เธอชื่อแคท เธอเป็นคนที่นิสัยดี และก็เป็นคนจังหวัดเดียวกันกับออย และก็เข้าใจหัวอกของออยค่ะ พี่สาวคนนี้ช่วยออยทุกอย่าง ตอนนี้ออยทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์แล้ว การแต่งตัว การแต่งหน้าแข่งกาย ก็มีแค่พี่แคทนี่แหละค่ะ ที่สอนออยแต่งหน้า และก็แต่งตัวให้เป็น จนตอนนี้หน้าตาของออยก็เริ่มที่จะสะสวยมากขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนออยก็เป็นคนที่หน้าตาดีอยู่แล้ว หุ่นของออยก็ดีอยู่เช่นกันค่ะ เพียงแต่ว่าทางบ้านนอกนะคะ ก็มอมแมมนิดนึง และก็ไม่รู้จักการแต่งตัว ตอนนี้พี่แคทสอนออยทุกอย่างเลยค่ะ และออยก็ดูดีมากขึ้น ตอนแรกเสี่ยเป๊กก็ให้ออยทำงานเป็นพนักงานล้างจานค่ะ อยู่ที่หลังร้าน แต่พอเห็นสภาพของออยเป็นแบบนี้แล้ว เสี่ยเป๊กก็เปลี่ยนใจให้ออยไปเป็นเด็กเสิร์ฟ วันนี้เป็นวันแรกที่ออยนั้นได้ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอย่างเต็มตัวค่ะ และทิปออยก็ได้เยอะที่สุดกว่าเพื่อนอีกนะคะ และคืนที่สองก็มีคนเข้ามาติดใจออยอีกครั้งค่ะ และเรียกออยไปนั่งพูดคุยด้วย ซึ่งทุกคนนั้นก็พากันอยากจะให้ออยไปนั่งพูดคุยด้วย แขกแต่ละโต๊ะมีความต้องการออยกันทั้งนั้นเลยค่ะ และ จู่ๆเสี่ยเป๊กก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับสั่งออยว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอีกแล้วนะ ซึ่งออยก็ตกใจนะคะเพราะว่าออยกำลังทำงานได้ดีเลยค่ะและก็ทิปดีๆกันทั้งนั้นความหวังของออยที่อยากจะมีเงินเยอะๆส่งไปให้กับทางบ้านเพื่อที่จะสร้างบ้านมีบ้านมีรถ แต่มันก็ฝันสลายไปค่ะ ออยจึงตัดสินใจถามเสี่ยเป๊กว่า ทำไมเหรอคะเสี่ย ออยทำหน้าที่ไม่ดีตรงไหนเหรอคะ เสี่ยก็ได้แต่ยิ้มและก็พูดกับออยว่า ไม่ใช่ว่าทำหน้าที่ไม่ดีทำดีด้วยแหละ แต่ มีแต่คนสนใจออยกันเท่านั้น เสี่ยพูดแบบนี้ ออยก็ยังคิดไม่ถึงนะคะว่า ความรู้สึกของเสี่ยตอนนั้นเป็นเช่นไร ออยก็ทำหน้างงๆอ้าวก็ออยทำหน้าที่ดีแล้วทำไมไม่ให้ออยทำต่อล่ะคะ คนอะไรจะใส่ซื่อซะขนาดนี้ ไม่ทันคนหรอกแบบนี้น่ะ อ่ะบอกตรงๆก็ได้เสี่ยหึง ฮะ อะไรนะคะเสี่ยเสี่ยหึงออยเหรอคะ เสี่ยพูดเล่นใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเสี่ยไม่ให้ออยทำงานเด็กเสิร์ฟแล้วจะให้ออยทำงานที่ไหนเหรอคะเสี่ยกลับไปล้างจานอีกเช่นเดิมใช่ไหมคะ เปล่าใครจะให้ไปล้างจานล่ะ อ้าว แล้วไม่ให้ล้างจานไม่ให้เสิร์ฟอาหาร แล้วจะให้ ออยทำอะไรเหรอคะ อย่าบอกนะคะว่าให้ออยไปขัดห้องน้ำ อยากรู้จริงเหรอ มาใกล้ๆนี่สิ เดี๋ยวเสี่ยจะบอก ขยับเข้ามาใกล้ๆสิกลัวอะไรฉันไม่กัดหรอกนา และจากนั้นเสี่ยก็ได้จับผมของออย แล้วก็เอาผมของออยนั้นไปหอมแล้วก็พูดขึ้นมาว่า เธอนี่แต่งตัวดีๆก็สวยไม่ใช่เล่นนะเนี่ย มีแต่เสียเสีย อยากจะจีบเธอกันทั้งนั้น และมือของเสี่ยก็ไม่อยู่นิ่งซุกซนตามร่างกายของออย ไปไปมามา เท่านี้ออยก็รู้แล้วล่ะว่าเสี่ยนั้นต้องการอะไร เพราะว่าออยก็โตแล้วไม่ใช่ว่าอยู่บ้านนอกแล้วจะไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเรื่องแบบนี้ใครๆก็รู้กัน ในเมื่อเสี่ยต้องการแบบนั้น ออยก็ไม่ได้กลัวอะไรมากนัก ก็ธรรมดาล่ะค่ะ เพราะว่าใครๆก็อยากจะมีเงินใช้กันทั้งนั้น คืนนั้นออยก็ไม่ลงทำงานอีกเลยค่ะ เพราะว่าเสี่ยจัดให้ออยทั้งคืนจนสว่างเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเรื่องแบบนี้ออยยังไม่เคยมีประสบการณ์แต่เสี่ยสอนออยแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเองนะคะครั้งต่อไปไม่ต้องสอนออยจัดการให้ และตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ออยก็ได้มอบความสุขให้กับเสีย โดยที่เสียนั้นประทับใจในตัวของออยมากที่สุดค่ะ ตอนนี้ออยสบายเลยค่ะ ที่ทำให้เสียมีความสุข และก็เสียพอใจค่ะ ไม่ว่าออยอยากจะได้อะไร ออยก็ได้ เสียให้ทุกอย่างเลยค่ะ ทางบ้าน ทางรถ เงินใช้ เอาไว้ซื้อของแบรนด์เนม ตอนนี้ออยก็ได้สมใจทุกอย่างแล้วค่ะ รวมทั้งมีเงินส่งให้กับทางบ้าน ให้พ่อแม่ได้ทำบ้าน และก็อยู่อย่างสบาย แค่นี้ออยก็มีความสุขมากแล้วค่ะ ถือว่าออยเป็นผู้ที่โชคดีก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าน้อยนักน้อยหนาที่เข้ามาทำงาน แล้วก็จะเจอแบบนี้ ลืมบอกไปนะคะว่า เสียเขายังไม่มีครอบครัวค่ะ ออยก็เลยเล่นด้วย ถึงตอนนี้แล้วทุกคนก็รู้ค่ะว่าออยกับเสียนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และเสียเป๊กก็ได้ ยกย่องออยออกหน้าออกตาค่ะ และออยก็ได้ไปเรียนศึกษาต่อในภาคพิเศษ เรียนเฉพาะวันอาทิตย์แค่นั้นค่ะ และก็กลับมาดูแลกิจการร้านอาหารช่วยกับเสีย ออยก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจากเด็กบ้านนอกจะมาเป็นเจ้าของร้านอาหารดังๆ ในย่านบึงหลวงแห่งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ที่เสียนั้นได้มอบโอกาสนี้ให้กับออยค่ะ ถึงแม้ว่าออยจะเป็นคนบ้านนอกแล้วได้ดีอยู่ที่เมืองหลวง แต่ออยก็ไม่เคยลืมคำพูดของตัวเองนะคะ สิ่งที่เสียติดใจในตัวออย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องบนเตียงแค่นั้นนะคะ แต่ว่าออยนั้นยังเป็นแม่ศรีเรือนทำกับข้าวให้เสียทานอยู่เป็นประจำค่ะ สิ่งสำคัญสำหรับครอบครัว ถ้าเกิดว่าอยู่และมีความสุข นั่นก็คือการที่เราสองคนดูแลเอาอกเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน และก็การทำตัวเป็นแม่ศรีเรือนที่ดี ห้ามขาดตกบกพร่อง นี่ก็คือสิ่งมัดใจสำหรับผู้ชายทุกๆคนค่ะ จบแล้วนะคะ แอดมินก็นำรูปภาพอาหารพื้นบ้านของภาคอีสานนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นอาหารธรรมดาธรรมดา แต่ก็เต็มไปด้วยความอร่อยนะคะ แค่น้ำจิ้มกับผักลวกแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมหาข้าวทานกันด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ขอขอบคุณ